โอเคไปแล้วเนาะ เซเบิมช่วยไฟ 2.4 เทอร์โบไฟสปอร์ตหน่อยมี 280 แรงม้า 130 นิวตันเมตร MacPherson strut double wishbone ช่วงล่างจะดีกว่า Alphard โอเคไปแล้วเนาะ สวัสดีครับพบกับช่องเซเบิมจำหน่ายรถยนต์นำเข้าแล้วนะครับ วันนี้ครับหลายๆคนสอบถามเซเบิมเข้ามาเรื่องกับ Vellfire 2.4 Turbo เห็นว่าเซเบิมมารีวิวแต่ Alphard ไม่ว่าจะเป็นตัวเบนซินหรือว่าตัวไฮบริด เซเบิมช่วยพาไปดูเจ้า Vellfire 2.4 Turbo หน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ผมก็เลยทำตามความเรียกร้อง คันที่อยู่ซ้ายมือผมครับนี่คือเจ้า Vellfire Turbo 2.4 Turbo ตัวล่าสุดเลย เดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับว่า ทำไมเจ้า Vellfire Turbo หลายๆคนถึงถามหากัน แน่นอนครับ ผมขอ ย้อนไปนิดนึง Alphard Vellfire เป็นของคู่กัน นะครับเขาทำสองตัวนี้มาคนละ gen Alphard เหมาะสำหรับคนที่อายุ 35 ขึ้นไป Vellfire สปอร์ตหน่อยมีโครเมียมรอบคันวัยรุ่นหน่อยก็เขาทำสำหรับคนที่มีอายุ 35 ลงมา 35 30 25 นะครับมันถึงได้เกิดเป็น Vellfire กับ Alphard คันนี้ Vellfire เราจะเห็นว่า จะมีชุดโครเมียมรอบคันเห็นไหมครับดูสวยดูวัยรุ่นมากขึ้นนะครับดูสปอร์ตมากขึ้น แน่นอนครับถ้าพูดถึงรถตู้เนี่ย มันก็จะคล้ายๆ Alphard แตกต่างแค่ กระจังหน้าโฉมโครเมียมแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้คือ 2.4 เทอร์โบ พูดถึง เทอร์โบด้วยแรงม้ามันก็จะเพิ่มขึ้นปกติ Alphard แรงม้า 180 อันนี้มีเทอร์โบด้วยนะครับ turbocharger คันนี้แรงม้าที่ 280 แรงม้า เยอะมากนะครับ 280 ม้าก็ตามมาด้วยแรงบิดแรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรเยอะมาก สำหรับคนที่ขาซิ่งชอบรถตู้ขาซิ่งช่วงล่างดีๆหน่อยต้องบอกว่าให้ Vellfire ไปเลย ช่วงล่างของเขาอ่ะผมพูดก่อนช่วงล่างเขาด้านหน้าเป็น MacPherson strut ส่วนด้านหลังก็เป็น double wishbone ทำให้การดึบมากขึ้นดูสปอร์ตมากขึ้นถ้าเทียบกับ Alphard ช่วงล่างจะดีกว่า Alphard เพราะว่า เครื่องยนต์มันแรงนะครับส่วนอย่างอื่น part ต่างๆนะครับก็จะคล้ายๆ Alphard นะครับ ล้อก็เป็นล้อขนาด 19 นิ้วนะครับเป็นล้อขนาด 19 นิ้วเป็นแบบนี้เลยครับผมหลายๆคนก็ถามหา Vellfire นะครับเบาะสีน้ำตาลเสือเบิ้มก็สั่งให้ได้นะครับรอรถนิดนึงเสือเบิ้มก็สั่งให้ได้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ว่ามันแตกต่างจาก Alphard ไหม นะครับเดี๋ยวกล้องไปเลยนะครับ แทบไม่แตกต่างเลยครับแทบไม่แตกต่างเลยครับแทบไม่แตกต่างเลย ก็จะมีตัว เกียร์ไฟฟ้าให้ถ้าเป็นตัวเทอร์โบเนี่ยจะเป็นเกียร์ไฟฟ้าให้ นะครับมีหน้าจอขนาด 14 นิ้ว Apple CarPlay นะครับมีพวงมาลัย multifunction ต่างๆนะครับมี Wireless Charger ให้ นะครับมี Wireless Charger ให้ ออปชั่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Digital Inner Mirror นะครับ Heads Up Display Blind Spot ต่างๆนะครับกล้อง 360 องศา หรือว่า Toyota Teammate เรามีให้หมดเลยนะครับเรามีให้หมดเลย รวมถึงเบาะต่างๆนะครับจะเห็นว่าเบาะจะคล้ายๆกัน ผมใช้คำว่าเหมือนกันเลย เหมือนกับ Alphard เลยนะครับเป็นเบาะ captain seat นะครับ ปรับอุ่นร้อนเย็นได้นะครับปรับอุ่นร้อนเย็นได้เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเหมือนกันเดะตัว Vellfire นะครับสิ่งที่โดดเด่นของมันก็คือจะเห็นว่าชุดโครเมียมเห็นไหม เขาเน้นสปอร์ตมากขึ้นชุดโครเมียมเขาจะรอบคันเลย นะครับซึ่ง Alphard ไม่มีนะ Alphard ไม่มี ล้อใหญ่ขึ้นนะครับดูแข็งแรงดุดันมากขึ้นนะครับเห็นไหม ตัวโครเมียมดูสวยซึ่ง Alphard ไม่มีนะ Alphard ไม่มีแล้วก็ไฟท้ายเขา จะยาวแบบนี้เลยเขียนว่า Vellfire ดูสวยครับสำหรับคนที่ชอบสปอร์ตสปอร์ตนะ สปอร์ตสปอร์ต เครื่องยนต์แบบแรงๆ280 ม้า430 นิวตันเมตรต้องยกให้ Vellfire นะครับต้องยกให้ Vellfire ลืมดู เดี๋ยวดูข้างในกัน หลายคนบอกว่าเหมือนตัว Alphard ไหมเหมือนเลยนะครับไม่เป็นไรกล้องไม่ชัดไม่เป็นไรเห็นไหมเบาะพับด้านข้างเหมือนกันเห็นไหมเบาะแถวที่3พับด้านข้างเหมือนกันตัวนี้ครับเห็นไหม พับด้านข้างเหมือนกันเลยภายในก็ sizing เหมือนกันความยาวรถก็5เมตรนะครับฐานล้อก็ wheelbase ก็3เมตรความสูงก็ 1.9 ความกว้างก็ 1.8 เท่ากับ Alphard เลย สี ดำสีขาวอันนี้ก็ สีที่ขายดีที่สุดเบาะก็เลือกดำกับน้ำตาลที่เป็นตัว brown ได้นะครับเลือกได้เหมือนกัน Vellfire เห็นไหมครับ Vellfire เลยแทบจะ ไม่ได้แตกต่างกับ Alphard แค่เครื่องยนต์แรงม้าแรงบิดโฉมโครเมียมรอบคันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น นะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ Vellfire คันนี้ผมนะครับ เนื่องจากมันเป็น Vellfire Turbo ราคามันจะกว่า Alphard ทั่วไปนะครับ Alphard ทั่วไป นะครับ Vellfire คันนี้ผมเปิดราคาที่ 4,590,000 บาท 4,590,000 บาทนะครับสำหรับเจ้า Vellfire Turbo คันนี้นะครับต้องบอกว่าใครที่ชอบความแรงตอบโจทย์คันนี้ได้เลย นะครับใครที่ขับ Alphard รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่แรงพอก็ มาดู Vellfire ได้เดี๋ยวเรื่องราคาเงื่อนไขต่างๆของแถมโปรโมชั่นต่างๆเดี๋ยวเซลเบิ้มดูแลให้มาคุยราคานะครับพี่มาคุยราคาคุยละเอียดเงื่อนไขพี่เป็นยังไงไฟแนนซ์เป็นยังไงเดี๋ยวเซลเบิ้มดูแลให้ นะครับเซลเบิ้มดูแลให้ย้ำคำนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทัก inbox หรือว่าคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะมาถามเซลเบิ้มได้เลยมาพูดคุยกันติดตรงไหนอะไรไงแจ้งเซลเบิ้มได้เลยเดี๋ยวเซลเบิ้มดูแลให้ วันนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะครับ กดติดตามช่องเซเบอร์ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube ฝากติดตามด้วย ตอนนี้ผู้ติดตามกำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ